ผมอยากจะได้พระบูชาองค์ใหญ่ๆสักหนึ่งองค์นะฮะมาตั้งตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะไว้เป็นสิริมงคลให้กับร้านนะฮะผมเห็นพระองค์นี้ผมก็รู้สึกสะดุดตาและก็ชอบนะฮะคุณพี่อยากได้เท่าไหร่นะฮะ
ลองพี่เอ็มลองเลือกดูเลย
อ่ะลองเลือกดูก่อนเนาะก็องค์นี้คือพี่ให้ผมแล้วเนาะ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะก็ตอนนี้นะฮะเป็นเวลาประมาณสองทุ่มนะครับ ผมก็ออกมาดูร้านนะฮะว่าตอนนี้ร้านเนี่ยเรียบร้อยดีไหมก็สรุปเลย built-in ยังไม่เสร็จ built-in ยังไม่เสร็จนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะว่าเวลาทำงานปราณีตนะฮะก็ต้องอาจจะใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยไปพร้อมๆกับ เอฟ ซี นะฮะเดี๋ยวไปชมกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้านะครับซึ่งผมออกแบบมาเนี่ยให้มีรูปแบบที่ทันสมัยนิดนึงนะฮะก็ออกเป็นแนวแบบเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะฮะซึ่งผมจะเอาพระวางตรงนี้ทั้งหมดแปดองค์นะฮะก็คือฝั่งละสี่องค์ตรงนี้สี่องค์ตรงนี้สี่องค์นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยพระ ที่มีอยู่เนี่ยน่าจะไม่เพียงพอในการมาวางนะฮะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการหาพระเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวผมจะไปตามหาพระเอามาวางตรงนี้นะฮะแต่ไม่รู้วันไหนจะได้ครบนะฮะเดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันครับพอเข้ามาภายในร้านนะฮะก็ธีมเป็นสีทองนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูจะเห็นว่าเป็นเหมือนโดมนะฮะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทัชมาฮาลนะฮะก็เป็นอะไรที่ดู เลิศหรูดูแพงนะฮะดูมีราคามากๆนะครับตรงนี้นะครับที่เห็นนะฮะก็จะเป็นจอทีวีนะครับซึ่งผมได้สั่งไว้แล้วล่ะเดี๋ยวจะมาติดภายในวันสองวันนี้นะฮะทั้งหมดนะครับที่ผมวางแผนไว้คือว่าจะมีจอทีวีทั้งหมดแปดตัวนะฮะซึ่งจอทีวีเนี่ยก็จะมีไว้ให้เพื่อนพี่ที่เข้ามาเช่าพระหรือพี่ เอฟ ซี ที่มาปล่อยพระเวลานั่งรอก็อาจจะชมรายการพระใหม่ๆหรือว่าชมว่าวันนี้มีพระอะไรบ้างนะฮะหรือชมพระบูชาอะไรอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะนำมาให้เพื่อนพี่ๆได้ชมกันนะฮะอ่ะต่อไปนะครับเดินถัดเข้ามาข้างในเนี่ยตรงนี้เป็นตู้พระนะครับกำลัง built-in อยู่นะฮะตั้งใจทำนะครับอยากจะให้ เอฟ ซี นะครับมาแล้วรู้สึกประทับใจนะฮะเห็นบรรยากาศนะครับในการต้อนรับแล้วก็บรรยากาศ ในร้านนะครับที่ดูมีความอบอุ่นนะฮะด้านในนะครับถ้าเดินมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าความเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะฮะ แล้วตรงนี้นี่ตรงนี้เป็นประตูนะฮะด้านในนี้นะฮะถ้าเข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะเพราะว่าด้านหน้ากับด้านในก็เป็นคนละคอนเซปต์นะฮะก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำขึ้นมานะฮะให้เพื่อนพี่เวลาเข้ามาที่ร้านนี้แล้วรู้สึกมีหลากหลายอารมณ์นะฮะอ่ะเปิดเข้าไปปั๊บ โอ้โห ยังรกอยู่เลย ไม่เข้าไปได้ไหมเดี๋ยวรอเสร็จก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้ข้างในรกมากเลยฮะเอาดูแค่ความสวยงามด้านหน้าก่อนแล้วกันนะฮะตรงนี้ผมก็จะวางพระทั้งหมดสามองค์หนึ่ง สอง สาม หนึ่งในดวงใจของผมก็คือพระของหลวงปู่โต๊ะนะฮะซึ่งผมจะวางไว้ตรงกลางฝากพี่ๆ เอฟ ซี ติดตามแล้วกันส่วนด้านบนนี้นะฮะผมอยากจะได้พระบูชาองค์ใหญ่ๆสักหนึ่งองค์นะฮะมาตั้งตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะไว้เป็นสิริมงคลให้กับร้านนะฮะมีพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านส่งพระมาให้ผมดูผมประทับใจอยู่ท่านหนึ่งเป็นพระบูชาขนาดหน้าตักสิบเจ็ดนิ้วความสูงประมาณ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ความกว้างประมาณ สิบเก้า นิ้วเขานัดผมดูวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่า ไม่รู้จะดึกไปหรือเปล่า แต่คุยกันล่วงหน้าไว้แล้วว่าจะไปดูให้พี่พี FC ตามไปชมพร้อมกัน ว่าวันนี้ผมจะได้พระมาวางหน้าร้านหรือเปล่า สมุทรปราการใช่ไหมอ่ะไปนะเดี๋ยวไปสมุทรปราการกันครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่จะมาแบ่งพระให้ผมไปไว้ที่ร้าน คือตอนนี้ร้านผมเนี่ย built-in ใหม่ก็คือทำใหม่เนี่ยก็จะมีช่องที่ต้องเอาพระไปวาง มันมีอยู่ชั้นหนึ่งมันมีอยู่ตรงกลางเลยนะตรงกลางร้านที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพระองค์ใหญ่หน่อย พอพี่ส่งรูปพระมาเนี่ยผมเห็นปุ๊บเออองค์นี้สวยนะ น่าจะไปวางตรงกลาง ให้ร้านดูเด่นและดูสวย ผมเห็นพระองค์นี้ผมก็รู้สึกสะดุดตาและก็ชอบนะฮะ ซึ่งพระเนี่ยหน้าตักกว้าง สิบเจ็ด นิ้ว สูง ยี่สิบหก นิ้วนะฮะ แล้วก็ ขนาดความกว้างเนี่ยจะประมาณ เก้า นิ้วมั้งครับ พระองค์นี้เป็นเหมือนเป็นสมัยอู่ทองหล่อขึ้นมาใหม่ คือถ้าอู่ทองนี่มันต้อง สองถึงสามร้อย ปีเนาะ ที่คุยเบื้องต้นจะมีพระบูชา สามองค์ใช่ไหมฮะ คุณพี่อยากได้เท่าไหร่นะฮะ
ห้าหมื่นครับ ลองพี่เอ็มลองเลือกดูเลย
อ่ะลองเลือกดูก่อนเนาะ ก็องค์นี้คือพี่ให้ผมแล้วเนาะ ขอบคุณมากครับ ก็องค์นี้เป็นองค์แรกนะที่แบ่งให้ไปบูชาที่ร้านนะฮะ ก็เหมาะกับการนำไปขึ้นร้านใหม่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่ง อีกสององค์ อ่ะโทษโทษทีเดี๋ยวดูอีกสององค์ คือองค์ที่สองเนี่ยอาจจะเป็น ผมอยากได้เป็นพระสังกัจจาย พระสังกัจจาย พระสังกัจจาย
แฟนห่วงมากแฟนห่วงมาก
รอ
เคยมีคนมาขอเช่าต่อ ไม่ให้
ผมชอบทรงอ่ะ สวยดีอ่ะขออนุญาตอุ้มดูนะฮะ
ได้ครับได้เลยครับ
อือหือหนัก โห ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมต้องไปทางนู้น โอ้โหหนักหนักคือหนักปูนทั้งล่างแล้วก็มีเหมือนบรรจุพระ ด้วยก็เลยหนักเป็นหลวงพ่อเปิ่นครับน่าจะจริงๆไม่ได้เก่ามากเท่าไหร่น่าจะเป็นประมาณปีสามกว่า น่าจะมาไล่ๆกับองค์นู้นฮะ องค์ที่เป็นพิมพ์ที่เป็นท่านนั่งอยู่ฮะ ครับจริงๆพระเขาแค่รูปทรงที่สวยที่ผมชอบเนอะไม่ได้เก่าแบบทุกองค์ไงฮะ ที่อยากได้ก็มีเนี่ยแหละมีสังฆจายที่ดูไว้นะฮะ แล้วก็ชินราชได้ไหม
พระพุทธชินราชกับพระสังฆจารย์
ถ้าถามองค์นี้ผมให้พี่ห้าหมื่นได้ไหมถ้าถามองค์นี้ผมให้พี่ห้าหมื่นได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อาจจะได้ขอบคุณมากครับพี่ ก็คือคุณพี่เขาเมตตานะครับแบ่งองค์นี้ให้ไปบูชานะฮะแล้วก็มีสังฆจายนะครับแล้วก็มีชินราชองค์นี้นะฮะก็ทั้งหมดสามองค์นะครับเดี๋ยวผมผมขออนุญาตยกเลยนะฮะ
เอาเลยครับ
ทั้งหมดนะครับคุณพี่เขาก็แบ่งให้ทั้งหมดสามองค์นะฮะก็จะมีองค์ใหญ่ แล้วก็มีสังฆจายแล้วก็มีชินราชนะครับก็ทั้งหมด 50,000 บาทนะฮะที่คุณพี่แบ่งไปให้บูชาต่อนะฮะเดี๋ยวผมจ่ายเงินพี่เขาก่อนนะครับ โอเค ทั้งหมด ห้าหมื่น บาทนะฮะเดี๋ยวมอบให้คุณพี่เขาโอเคครับขอบคุณครับคุณพี่ครับขอบคุณครับครับผมก็ประมาณเท่านี้นะฮะก็เดี๋ยวยังไงนะครับในครั้งหน้าเดี๋ยวถ้ามีออกมาเช่าพระแบบนี้อีกนะฮะก็จะทำคอนเทนต์ให้เพื่อนพี่ FC ได้ชมกันนะครับวันนี้นะฮะนำพระไปบูชาที่ร้านนะฮะก็ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยนะครับก็ขอบคุณคุณพี่เขาด้วยนะฮะพอร้านตกแต่งเสร็จนะฮะเดี๋ยวจะนำรูปมาให้พี่ทุกท่านได้ชมกันนะฮะขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณคุณพี่ด้วยครับขอบคุณครับ
Okay.